สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บีอินยูเค นะคะ วันนี้นะคะบีก็จะพาเพื่อนๆและพี่ๆทุกคนมาดูที่ทำงานของบีกันจ้าขออนุญาตแต่งตัวแป๊บนึงเด้อมาเริ่มกันที่ห้องน้ำของพนักงานค่ะทางด้านนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำของพนักงานหญิงค่ะ ห้องน้ำของเรานะคะ เป็นห้องน้ำเคลื่อนที่ค่ะ จะทำมาจากตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นของผู้หญิง และฝั่งหนึ่งจะเป็นของผู้ชายค่ะ เป็นห้องน้ำสำหรับงานอีเวนต์โดยเฉพาะเลยนะคะเพราะเป็นห้องน้ำเคลื่อนที่ค่ะ สามารถลากไปวางที่ไหนก็ได้ค่ะ สะดวกสบายสุดๆเลย ตามมาดูทางครัวกันต่อเลยจ้าทุกคน ฝั่งขวามือนะคะ ที่เพื่อนๆได้เห็นกันเป็นในส่วนของการทำ pack lunch นะคะถ้าเรียกเป็นภาษาของบีเองนะคะ จะเรียกส่วนนี้ว่าเป็นการห่อข้าวค่ะ คล้ายๆกับ take away food นะคะทุกคน เราจะทำตามจำนวนออเดอร์ที่เขาสั่งมาค่ะนะคะ ก็จะมีขนมคุกกี้ค่ะ มีผลไม้นะคะ มีเค้กผลไม้เชื่อม แล้วก็แซนด์วิชค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ที่สั่งออเดอร์มานะคะ จะเป็นกลุ่มของโรงเรียนค่ะ ที่พาเด็กๆนะคะ เข้ามาเที่ยว ถ้าเรียกง่าย ๆนะคะ ก็เหมือนกับการมาทัศนศึกษาค่ะที่มาทำงานที่นี่นะคะ ปีที่ 4 แล้วค่ะทุกคน ได้เริ่มเข้ามาทำงานครัวนะคะ ก็เพราะงานนี้เลยค่ะ และงานนี้นะคะเป็นงานอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยค่ะที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ ก็จะเป็นศูนย์บริการของตัวเองค่ะสำหรับพนักงานทุกคนนะคะ มี coffee machine ด้วยเด้อมาดูตู้ของพนักงานกันค่ะ ข้างในนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มขนมค่ะ หยิบกินได้ไม่อั้นเลยนะคะ พอพวกเรานะคะต้องทำงานที่นี่ 3 อาทิตย์ค่ะแล้ววันหนึ่งนะคะ ต้องทำงาน 10-12 ชั่วโมงบวกๆเลยนะคะ ขนมและเครื่องดื่มนะคะ เราก็จะเติมเข้ามาเรื่อยๆค่ะ วันหนึ่งนะคะ เรามีพนักงานหมุนเวียนเข้ามา 30-40 คนเลยค่ะข้าวข้างล่างนะคะ เป็นของบีเองค่ะทุกคนเพื่อนร่วมงานชาวอินเดียนะคะห่อข้าวบิริยานีมาฝากอีกแล้วจ้าห่อใหญ่มากๆเลยเด้ออาหารผลไม้และเครื่องดื่มนะคะพนักงานของเราทุกคนนะคะ สามารถทานได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่ามาทำงานแล้วจะไม่มีอาหารให้ทาน อาหารที่เหลือจากการเสิร์ฟทุกครั้งนะคะพนักงานสามารถกินได้และห่อกลับบ้านได้ด้วยค่ะ ไม่มีข้อห้ามใดๆเลยนะคะ เพราะอาหารเยอะมากๆเลยค่ะ และด้านหน้านะคะ ที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ เชฟ2คนเป็นเชฟอาหารเช้าทีมของบีเองค่ะ เราทำงานด้วยกันมา 3 ปีแล้วนะคะแต่จะมีคนนึงนะคะที่เพิ่งมาทำงานปีแรกก็คือคนนี้เลยค่ะ คนที่ยิ้มให้เรานะคะ แต่ไม่ใช่คนที่ชู 2 นิ้วเด้อตรงนี้นะคะเป็นส่วนด้านของการทำสลัดบาร์ค่ะ ช่วงอาหารกลางวันและอาหารเย็นนะคะ จะมีสลัดบาร์ให้แขกทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับประทานอาหารได้ทานกันแบบบุฟเฟ่ต์เลยจ้าทานได้ไม่อั้นเด้อของที่เหลือจากการเสิร์ฟอาหารเช้านะคะ ส่วนมากนะคะก็จะมีเป็นเบคอนค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นทอดนะคะ เราจะเอาไปใส่ตู้ให้ความร้อนลดลงก่อนนะคะ แล้วก็เอามาหั่นเอาไปเสิร์ฟช่วงเที่ยงและช่วงเย็นที่เข้ามารับประทานอาหารนะคะ ชอบกินมากๆเลยค่ะช่วงกลางวันนะคะ คือแดดร้อนมากๆเลยค่ะทุกคน และอาหารที่เหลือจากตอนเที่ยงและตอนเย็นนะคะ เราก็จะเอามาแปรรูปเพื่อใส่ในสลัดบาร์ในวันต่อไปจ้า มาดูฝั่งด้านที่เราทำอาหารกันนะคะ ทุกคน อุปกรณ์เครื่องใช้ในนี้นะคะ จะเป็นอุปกรณ์ที่เราเช่ามาค่ะ 2-3 อาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามาทำงานที่นี่ ทางบริษัทที่เราเช่าอุปกรณ์ครัวนะคะ จะเข้ามาติดตั้งให้เราค่ะ คือดีมากๆเลยค่ะไม่ต้องทำอะไรนะคะ แต่ทางบริษัทของเรานะคะ จะเป็นคนวางแผนว่าอุปกรณ์ส่วนไหนนะคะ จะตั้งอยู่ตรงไหน แล้วบริษัทติดตั้งนะคะ ก็จะมาติดตั้งให้เราเองจ้า วันนี้นะคะบีต้องทอดไข่แค่ 300 ฟองค่ะเลยใช้กระทะแค่ 2 กระทะนะคะ 1 กระทะนะคะบีจะทอดไข่ได้ประมาณ 18 ฟองถึง 22 ฟองค่ะ ไข่ของเรานะคะค่อนข้างสดค่ะดีลกับทางฟาร์มโดยตรงเลยค่ะปีแรกที่บีทำงานนะคะ คือไข่ไม่สดเลย ทอดทีนึงนะคะ ได้แค่ 8 ฟองเองค่ะเพราะไข่ขาวจะบานออกเยอะมากค่ะ และไม่อร่อยทอดยากมากๆากๆค่ะ ส่วนท่านนี้นะคะเป็นเชฟอาหารเที่ยงกำลังทำ Thai red curry ค่ะ บ้านเราจะเรียกว่าแกงแดงไหมคะบีก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นรถเข็นเงินล้านของบีเองค่ะทุกคนแบบให้เป็นมงคลหน่อยเนาะเตรียมไว้แบบนี้นะคะ
เรียก
สะดวกสบายในการทำงานมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาเสิร์ฟอาหารแล้วค่ะที่ทอดไว้นะคะ
ค่ะ ไข่
ก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ แต่พนักงานของเรามีประมาณ 30 กว่าคนก็เลยจะทอดไข่ให้พนักงานนะคะ
บี
จะได้ไม่มีคนน้อยใจจ้าคนสังเกตไหมคะว่าพวกเราแต่งตัวกันชิลมากช่วงซัมเมอร์นะคะงานที่นี่จะร้อนมากๆเลยค่ะ
ทุก พอ ทำ
พนักงานส่วนใหญ่นะคะ รวมถึงเชฟด้วยใส่เสื้อยืดมาทำงานกันค่ะ
จะ
สะดวกสบายกว่าและไม่ร้อนด้วยค่ะคลิปนี้นะคะบีก็จะขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะที่นี่นะคะบีถ่ายคลิปไปเยอะมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยว งาน
แต่ยังไม่มีเวลาตัดต่อเวลาพักหายเหนื่อยก่อนนะคะสัญญาว่าจะตัดต่อคลิปให้เพื่อนๆและพี่ๆทุกคนได้ดูกันจ้า
ขอ
อย่าลืมติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย